มาเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี เนาะตอนกลางวันแบบนี้ เป็นภาพบรรยากาศการเลี้ยงวัวป่าข้างทางเนาะเพื่อน โอ้โหวัวเยอะมากเลย มีเจ้าของหลายคนเนาะเพื่อนมาเลี้ยงหลายคน ชาวบ้านมาเลี้ยงกันหลายคนเนาะเพื่อน เกือบทุกบ้านเลยแถวหมู่บ้านตรงนี้จะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเกือบทุกหมู่บ้านเพื่อน นี่ วัวมีกระดิ่งมีอะไรด้วยเขาเรียกว่าอะไรเนาะ <laughs> คนถ่ายไม่ค่อยรู้จัก <laughs> โอ้โห นั่นอยู่นั่น หันไปทางไหนก็เจอหันไปทางไหนก็เห็น เต็มไปหมดเลย หาทางเดินก่อนเพื่อนๆเดี๋ยวเราหาทางเดินก่อนเดี๋ยว เดินไปตรงไหนเนาะจะได้ไม่ต้อง เดินไปทางนี้ดีกว่าน้องเพื่อน เดินหลบมาทางนี้ก่อน โอ้ยมีป่าไผ่ด้วยตรงนี้ มีทั้งต้นกอไผ่มีทั้งต้นไม้ แต่จะมีที่โล่งๆเยอะเหมือนกันน้องเพื่อนตรงนี้วัวควายเดินได้โล่งๆตรงนี้ เราต้องเดินอ้อมก่อนน้องเพื่อน เดินอ้อมนิดหนึ่งเพราะว่า เดี๋ยวเดินอ้อมนิดหนึ่ง มีเจ้าของหลายคนน้องเพื่อนเลี้ยงหลายเจ้าเนาะ ในป่านี้ มันมองไปตรงนั้นก็เห็นนะวัวเยอะมากเลย โอ้เห็นแต่วัวสวยๆเลย เต็มไปหมดเลยเพื่อนๆ ในป่าแถวนี้ วัวเยอะมาก นั่น วัวเยอะมากเลย นั่น อยู่ในพุ่มไม้ใต้ต้นไม้ โอ้ยเข้าไปแล้วตรงนั้นเนาะ ตรงนั้นก็มีอีก มีแต่กลุ่มใหญ่ๆเลยวัวเพื่อนฝูงใหญ่ๆเลยหลายฝูงมากเลย ในป่านี้ดิ ป่าโล่งเพื่อนที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายของชาวบ้านแถวนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นก่อนเพื่อน ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงเจ้าของวัวอยู่ฝั่งนู้นน่าจะมีอีกฝูงหนึ่งนั่นเพื่อน เพราะว่าแถวนี้มีหลายฝูงเพื่อนเดี๋ยวเราไปดูอีกก่อน ช่วงนี้จะเป็นหน้าฝนเนาะเพื่อนๆจะมีแอ่งน้ำขังแบบนี้เนาะนี่ จะมีน้ำขังอยู่แบบนี้เป็นแอ่งน้ำแบบนี้วัวควายก็กินตามแอ่งน้ำแบบนี้เนาะเพื่อนมีน้ำขังอยู่เพราะว่าฝนตกเนาะช่วงนี้ ฝนตกเยอะก็เลยมีแอ่งน้ำ แบบนี้เนาะเพื่อนนี่ น้ำขังอยู่ ไม่ต้องตักน้ำให้กินเนาะวัวควายจะกินตามแอ่งน้ำตามป่าแบบนี้จะมีแอ่งน้ำเยอะมากเลยเพื่อนในป่า เป็นแบบนี้เนาะนี่ น้ำขังเนาะเวลาหน้าฝนเพื่อน น้ำจะขังอยู่ตามแบบนี้วัวควายก็จะกิน วัวแถวนี้จะลุยน้ำได้เพื่อนๆเราเห็นวัวแล้วฝั่งนู้นเพื่อนๆเดี๋ยวเราเดินไปอ้อมไปฝั่งนี้หลังต้นไม้ก่อน ไม่ให้เขาตกใจเนาะ เดินอ้อมไปก่อน ไปดูวัวอีกกลุ่มหนึ่งมีฝูงหนึ่งแล้วเพื่อน หลายฝูงมากเลยวันนี้ นี่ นู่นอยู่ฝั่งนู้นเห็นแล้วเพื่อนนู่น โอ้โห ตรงนี้มีแอ่งน้ำเยอะมากวัวก็กินน้ำตรงนี้เนาะ เขาจะเดินกินน้ำตามธรรมชาติแบบนี้เพื่อนๆนี่ เป็นบรรยากาศธรรมชาติที่หาดูได้ยากเพื่อนๆฝูงวัวเยอะขนาดนี้ เป็นการเลี้ยงแบบธรรมชาติจริงๆเพื่อนๆนี่ เยอะมากเลยเจ้าของอยู่ไหนเนาะฝูงกลุ่มวัววัวฝูงนี้เนาะเพื่อนเจ้าของอยู่ตรงไหนเนาะ เดินลุยน้ำกินเลยเพื่อนตรงนี้มีน้ำขังอยู่ วัวไม่กลัวน้ำวัวตรงนี้ นู่นเจ้าของนั่งอยู่นู่นเห็นแล้วเห็นเจ้าของแล้วนู่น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 เจ้าของอยู่นู่นนู่นนู่นเพื่อน เจ้าของอยู่ทางนู่น เป็นเจ้าเดิมวันนั้นที่เราถ่ายนู่นเพื่อนเห็นแล้ววันนี้มาเจออีกแล้วนี่ มาสองวันแล้วไม่เจอเพิ่งเห็นวันนี้แหละเดี๋ยวไปดูใกล้ๆก่อนโอ้ เยอะมากเลย ตรงนี้ก็เยอะเนาะฝูงใหญ่เนาะเพื่อนๆนี่ เต็มป่าเลยนี่ โอ้โห นี่เพื่อนๆเดินหากินตรงนี้วัว หันไปทางไหนก็เจอวัวหมดเลยเนาะเพื่อน แถวนี้ วัวเต็มไปหมดเลยนู่นอยู่นู่น เราเดินใกล้ไม่ได้เพื่อน กลัวเขาตกใจ นู่นอยู่ทางนู่น เดี๋ยวเราเดินอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อน วันนี้เดินใกล้ไม่ได้ไม่รู้เป็นไรวัวตกใจเนาะ อ่านั่น เยอะมากเลย นู่นอยู่ฝั่งนู่นเจ้าของเดินไปนู่นแล้ว เดินไปนู่นแล้วเจ้าของนู่น เออเยอะจริงๆเพื่อน ทำไมเยอะขนาดนี้วัวเต็มป่าเลย มันเป็นที่โล่งๆตรงนี้เพื่อนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายได้ จะข้ามตรงไหนได้น้องเพื่อนตอนนี้หาที่ข้ามยังไม่ได้เลย ออกจากป่ายังไม่ได้มีแต่น้ำเต็มไปหมดเลย อืมเดินลุยน้ำถ่ายเลยคนถ่ายคลิป <laughs> จะไล่ไปทางไหนเนาะ ไปทางไหนต่อนี่ <laughs> โอ้โห นั่นยืนเป็นฝูงอยู่เกาะกลุ่มกันอยู่ตรงนั้นหนูเพื่อน ทำไมยืนกองกันอยู่ขนาดนั้นวัว เยอะมากเลยอ่ะ โอ้โห วัวเยอะมาก เยอะจริงๆเพื่อนๆ บรรยายไม่ถูกเลยวัวเยอะมาก ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศดีกว่าเพื่อนๆ เนี่ยนั่นนั่นนั่น นู่นไปนู่น มีอีกนู่นมองไปไกลๆก็เห็นอีก อาจจะมีต้นไม้บังแล้วบางตัวอยู่ข้างๆต้นไม้เพื่อน นั่น โอ้โห คนถ่ายก็ยืนแช่น้ำอยู่อย่างนี้แหละถ่ายเพราะว่าตรงนี้จะมีน้ำขังเต็มไปหมดเลยเพื่อนไม่มีที่ยืน หาที่ยืนไม่ได้ <laughs> ตรงนี้โอ้โห คนเลี้ยงจะใส่รองเท้าบูทมานั่นเพื่อน แต่คนถ่ายไม่รู้ว่ามีน้ำเลยไม่ได้ใส่มา คนถ่ายคลิปไม่มีรองเท้าบูทใส่มาน้องเพื่อน เราคิดว่า ไม่มีน้ำน้องเพื่อนเราลืมคิดไปว่าฝนตกมาหลายวันน้ำก็เลยขังตรงนี้ เต็มไปหมดเลยตอนนี้วัวเต็มไปหมดเลย อยู่ทางนู่นอยู่ทางนู่น ไปทางไหนต่อไปทางไหนต่อ โอ้โห ไม่รู้จะหันไปทางไหนเพื่อน จะถ่ายตรงไหนก่อนน้องเพื่อนเยอะขนาดนี้ นู่น เราก็เดินลุยน้ำเหมือนวัวอย่างนั้นแหละเพื่อนๆ <laughs> ไม่มีรองเท้าบูทเดินใส่เท้าเปล่าเดิน ตอนนี้ น้ำเยอะ น้ำเยอะมากเลย คนเลี้ยงวัวบนแล้วไม่มีที่นั่ง <laughs> ต้องหาเก้าอี้สูงๆมานั่ง น้ำขังวันก่อนมาน้ำไม่ขัง สองวันแล้วไม่ได้มาไม่รู้ว่ามีน้ำเนาะ ฝนตกมาสองวัน ไม่ได้มาเลี้ยงเลยไม่รู้ว่ามีน้ำขังหรือเปล่าไม่ได้เอาเก้าอี้มาคนเลี้ยงไม่ได้ บอกว่าไม่มีที่นั่งเนาะตอนนี้ ต้องยืนตลอดเลย โอ้ยเราเดิน อ้อมนิดหนึ่งเพื่อน เดินใกล้วัวมากวัวกลุ่มนี้ไม่ตกใจเนาะ นี่ กลุ่มนี้ไม่ตกใจเลย โอ้โห เยอะมากเลย ทำไมเยอะขนาดนี้ โอ้ยืนเรียงกันอย่างกับตลาดเลยเพื่อน ไม่ใช่ตลาดนั่นเพื่อนมองดีๆเป็นเหมือน ที่ขายวัวนะไม่ใช่นั่นเพื่อน ตรงนี้เป็นการเลี้ยงวัวตามธรรมชาติในป่าข้างทางนั่นเพื่อน โอ้ นู่นมองไปทางไหนก็เห็น นู่นนู่นนู่นอยู่ข้างต้นไม้อีกนู่นนู่น นั่น นั่น โอ้ย ทำไมเยอะขนาดนี้ เยอะมากเลย มีหลายเจ้าน้องเพื่อนมาเลี้ยงวันนี้ เลยเยอะนิดนึงเพื่อน หลายร้อยตัวเลยเพื่อน วันนี้มาประมาณหลายเจ้าประมาณสี่ห้าเจ้าน้องเพื่อนสี่ห้าคนคนเลี้ยง คนละร้อยกว่าตัวน้องเพื่อน รวมกันแล้วก็โอ้โหเกือบสี่ร้อยห้าร้อยมั่งนี่ นับไม่ถูกเลยเดินป้วนเปี้ยนไปมาเต็มไปหมด น้ำขังเต็มเลยคนถ่ายยืนแช่น้ำแล้ว โอ้โห เยอะมากอย่างกับตลาดขายวัวควายเลยเพื่อนๆ <laughs> ไม่ใช่นะเพื่อนเป็นที่เลี้ยงควายนะเพื่อนเพื่อนตรงนี้ที่เลี้ยงควายนะ ในป่าเพื่อนเป็นป่าโล่งตรงนี้เป็นที่โล่งไม่มีไม่มีต้นไม้เท่าไหร่เนาะ ชาวบ้านจะมาเลี้ยงตรงนี้ นู่นเดินไปแล้วเพื่อนเดินไปแล้ว เดินเป็นแถวไปแล้วตอนนี้ นู่นไปอีกทางหนึ่งนู่น เข้าป่าไปแล้วตอนนี้ ตอนนี้เดินเข้าป่าไปแล้ว เดินไปแล้วเด้อตอนนี้เยอะมากนู่นนู่นนู่นเข้าไปในป่าแล้ว ยังเข้าไปไม่หมดรู้มีเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่เนาะข้างใน ไม่รู้มีเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ไม่รู้เยอะไปหมด นู่นคนเลี้ยงไม่ให้สัมไม่ให้ถามเลยเนาะว่าอยู่ตรงไหน หายไปไหนสองวันไม่เห็น เดินไปนู่น สงสัยจะลืมกันแล้วมั่งคนเลี้ยง <laughs> ไม่ได้มาถ่ายสองวันลืมหมดแล้ว เข้าไปในป่าแล้วเพื่อนเดินตามวัวไม่ทันเจ้าของเดินตามวัวไม่ทัน เข้าไปในป่าแล้วตอนนี้ เดินตามไม่ทันเลย ไปไหนเร็วขนาดนั้น โอ้ยตกใจ
นี่วัวน้ำ เคยเห็นไหมวัวกินในน้ำ
วัวน้ำ ไม่ใช่ม้าน้ำนะวัวน้ำ <laughs> หายไปไหนสองวันเด้อนี่ กำลังจะถามอยู่หายไปไหนสองวัน
นู่นไป ทางทิศตะวันตก โอ้ตะวันออก
ไปทำอะไร
ไปหาแฟนที่นู้น
โอ้ยหาทำไม
ไม่ได้เจอกันนาน
<laughs> มาสองวันไม่เจอเลย
แฟนที่นู่นด้วย
อ๋อ เข้าไปในป่าหายไปแล้วเพื่อนตอนนี้ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อเพื่อนโอ้ยแอ่งน้ำก็เยอะเนาะ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะเพื่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจให้ เราได้ทำคลิปดีๆแบบนี้นะเพื่อน อย่าลืมกดติดตามช่องวิถีชีวิตบ้านนอกเพื่อนๆให้เราได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ให้เพื่อนได้ชมกันอีกเนาะ วัวก็หายไปในป่าแล้วเพื่อนเลย เราขอกลับบ้านก่อนเด้อตอนนี้แฉะไปหมดแล้วน้ำเยอะตามป่า